บันได เราข้ามจุดนี้ไป
リンクスタート。
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะคลาสสิก
悪いが、
ซอ
一つだけ頼みがある。
ออนไลน์
何かな。
簡単に負けるつもりはないが、もし俺が死んだら、しばらくでいい。アスナが自殺できないように計らってほしい。
ほう、よかろう。
Kirito 君、ダメだよ。そんなのないよ。
โอ้โห แหม
これはデュエルじゃない。
เจ็ด
単純な殺し合いだ。そうだ。俺は、この男を
โคโนส
殺す。
โอ้โหดูแววตานั่นสิห่างไกลแค่เอื้อมมือไกลแสนไกลจะไปดิ Kirito มาดิครับ ไม่ส่งครับ อ๋อโอเคแล้วเนี่ย โอ้ skill ก็ยิบไปอ่ะ สอนใช้ skill อยู่ skill หมู่ เมื่อกี้ เป็นแล้วครับ buff เคลียร์ ไป buff อีกอันหนึ่ง buff อีก buff อีก มีอะไรใส่หมด มาดิครับ กลัวที่ไหนอ่ะ แฮร์รี่ นั่นแหละโอ้โห คลาสสิกหน่อย เอาไปกินสตาร์เบิร์สทีม แหม่ 46,000แม่ลืมแพรรี่ นี่ไง เอาไปรอบ ฮายาบะคาราติโกะ เรียบร้อยจบละ มาฟันมันดิ
もてあそばれてるのか。
มาเล่นเกมที่ผมเล่นได้ไม่เคยจบ ไม่รู้ว่ามีเกมนี้อยู่ในนี้ ตอนนั้น บะ ยานแต่ตามไปจะนั้นแล้ว เรียบร้อย หายไปไหนอะ เนื้อเรื่องผมไม่รู้ ผมแค่จะมาเล่นไปเรื่อยๆ อยากสคริปต์ยาวๆ OP เล่นไปผมไม่ตัดแน่นอน ถ้าถามว่าติดที่10ไหม ติ แต่ผมไม่สนไม่แคร์ อีกอย่าง ผมไม่หารายได้ และถ้าถามว่าเอาเงินจากไหน อ้อ เรื่องส่วนตัว เราแค่อยากทำเป็น
ここが76層か。
storyline ใน YouTube ว่าชีวิตเราเคยเล่นเกมอะไรมั่ง ก่อนจะไปสู้ได้นะ น่ะ <laughs> ทำไมล่ะอาซึนะ น่ะ ไปซื้อของกัน สตอรี่นี้ไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้
いらっしゃい。
ผมจะเล่นสายนี่ ดาบคู่ ก็พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้จำเป็นซื้อมา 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 เงินเหลือ 301,000 ถ้าถามว่าซื้อมาทำไมก็ นี่จะเปิดให้ดู เยอะจังเลยนะ โอ๊ยก็ผิด นี่ เนี่ย มันต้องอัพตัวนี้ก่อน นี่ ถึงมานี่ ถึงใช้ดาบคู่ได้ ดาบสกิลนี้ ดาบที่ใช้น่าเป็นงู นี่ อันนี้ 120 damage 380 speed 120 defense บวก12เล่นแบบนี้สิ ก็ว่าอยู่ นี่ ขอตั้งแบบนี้กัน นี่ อ่าน quest ด้วย จดหมาย โอ้โห ไม่ยากไม่ยาก รับจดหมายไว้มันจะมี quest ช่วยเพื่อนอยู่ ตอนนี้ซื้อไหมบอกเลยไม่ซื้อ ไปกันเลย เดี๋ยวจบตอนรับ quest นี่คือที่พักเรา แล้วก็มาที่จับปาร์ตี้กรุ๊ป แล้วชวนอาซึนะไปอยู่แล้ว
どうしたの？
แต่ก่อนหน้านั้นนี่ นั่นละ ไปจับปาร์ตี้กันได้
どうしたの？
ไปที่อาซึนะ จอยปาร์ตี้ โอ้ ไปกันเลยไปกันเลย จดหมายเข้า นี่สินะ <laughs> เดี๋ยวขอตีชนะก่อนแล้วกัน จุดฟาร์มทุกตัวไว้100ตัวเลย สอน เล็งต่อไปก็สอนโจมตีเปิด skill มูก่อนเลย นี่ สวิ
スイッチ行くぞ。
ฮะ ฟันธรรมดาไปกัน โอ้โห นี่ไง ล่อ ฆ่า5ตัว จะไป ฟันไปดิ นี่แหละ นี่เข้าไป นั่นแหละ จบไป
やったね。
ナイス。
わかった。
ฮาริมะอาสึนะนี่ไง คู่ไปเลย จบ quest สอนเรียบร้อย
よ。
แต่ว่าเราไม่อยากจบ เราขอไปต่อ นี่ เราไปช่วยปั๊มเวลเน่นด้วย มีอะไรเอาไม้หมด อันนี้เก็บ ก็ไกลอยู่อ่ะ quest นี้ไกลอยู่ไกลอยู่ เดินไปไกลซะหน่อย ฆ่าผีเสื้อ12ตัวสบาย เอาละ
Kirito。
โอ้โห เดี๋ยวพาไปนะโห <laughs> เอาละ ผ่านเงื่อนไขก่อนสู้บอส เอาละขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ตอนนี้ไว้เจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ